กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันใน Angle Fight 3D นะ คือผมเนี่ยชอบแนะนำชอบที่จะไม่ใช่รีวิวหรืออะไรสักอย่าง เราแค่สนับสนุนเฉยๆนะครับผมสนับสนุนเกมมือใหม่อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้ว <laughs> เอามาย้ำมากกว่า <laughs> หยอกหยอกหยอกสตาร์ทครับผมปึ๊บนี่ไง ตั้งท่ามาอย่างนี้ เรามีโล่นะ ใส่หมวก <laughs> ใส่หมวก <laughs> ใส่หมวกก่อนแล้วกันใส่หมวกก่อน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นเพื่อนไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นโอ้ย ใส่หมวกปั๊บนี่ไงใส่หมวก อันนี้ก็ <laughs> นี่ นี่ <laughs> นี่เลยนี่ไง นี่เลยนี่เนี่ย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 นี่นี่ใส่หมวกเท่ๆ เป็นอะไรพี่นี่มัน <laughs> โอ้ย <laughs> มันก็บันเทิงอีกแบบเลย <laughs> เข้าไข่เลย โอ้ <laughs> พิสดารพิสดารกว่าเยอะเลยนะครับอันนี้เราก็ มันเหมือนอะมันพิสดารกว่าเราใช่ได้ยังไง นี่เลย นี่ <laughs> ตัวข้าไม่เป็นไรอย่าโดนไข่ก็พอนะครับ โอ้โหสโลแกนเพิ่งคิดเมื่อกี้ไปเลยจ้า ฮึบซึกนี่ไงล่ะโอ้โห คนข้างบ้านน่าจะด่าอยู่แล้วครับตอนนี้ อันนี้อะไรเอ่ย หัน no อุ๊ยอุ๊ยอะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย นี่มันดูน่ารำคาญยังไงไม่รู้ มานี่ขึ้นมานี่ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเอาไม่ได้เอาขาลุกขึ้นตัวลุกขึ้น เท้าลงมา โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วว่ะได้แล้วว่ะได้แล้วว่ะ นี่ไงล่ะเอาไม่ใช่ย่อลงย่อลงอีกย่อลงอีก นี่แหละนี่แหละ นี่แหละ ค้อนขึ้นค้อนขึ้นยกค้อนขึ้นได้ไหม ยกค้อนขึ้นยกค้อนขึ้นได้ไหม นี่นั่งชิวเลยเนี่ยนั่งชิวเลย <laughs> มันส่องมาแล้วว่าต้องโดนอะ <laughs> โดนไข่อะไรเงี้ย เฮ้ยยังไม่ต่ำเกินไป ฮึบโอ้โหเกือบดีนะ โอ้โห Skin เอา skin ผมชอบสีฟ้าว่ะ skin สีฟ้าแล้วกัน ส่วนอาวุธก็สุ่มๆไปแล้วกัน เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอา ฮะ อันนี้ เอา โอ้ <laughs> ถ้า <laughs> ก็หาไปอีกแบบนะครับ นี่ชุดอวกาศว่ะ เฮ้ย ธนูว่ะ ธนูว่ะ เอ๊ะ เราเอาค้อนดีกว่า แล้วเราค่อย นี่ <laughs> นี่ อุบาทจริงๆ <laughs> เอา โอ้ย อยู่ไม่เป็นรูปเป็นร่างอะไรทีนี้ เอาลงต่ำๆมานิดนึง <laughs> แล้วตรงนี้มันได้ไหม เอา ลองสักป้าบสิ โอ้โห อย่างนี้มันเท่อยู่นะเนี่ย โอ้ย มีโล่ว่ะ <laughs> นายนี่มันจะโง่จริงๆเลย นี่ดูนี่ ดาบมี2อันใช่ไหม ขึ้นไปเลยเนี่ย แล้วขึ้นไปเลยเนี่ย เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม อันนี้ก็ลงมานิดนึง ไม่ เอาตัวขึ้นไป เอาตัวขึ้นไป เอามือลงมา เอามือลงมาแต่เอาตัวขึ้นไป นะครับ เฮ้ย มันเข้าใจแล้วสักอย่างปะเนี่ย <laughs> เอานี่มา เออ นี่แหละ นี่แหละ ขาขึ้นไป ขาขึ้นไป นี่แหละ เขาเรียกว่าซูเปอร์แมน นะครับผม มันก็ได้เหรอ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่โดนเราก่อนนะ ลองดูสักครั้งดิ นี่ เฉือนเลย โอ้โห มันจะไปยากอะไรล่ะ นี่ใช่ไหม <laughs> จะทำเรื่องจังไรอีกแล้วครับผม นี่เลย นี่เลย นี่ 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 ของจริงอะ <laughs> นี่สีเขียว perfect เว้ย perfect เว้ย double double คือหมายความว่าไงวะ กินก็ได้ นี่ นอนลงไปลูกนอนลงไป นอนลงไป นอนลงไป ไปเลย นี่ double kill ไม่ใช่ double shot ดิ อุ้ยมีหอกว่ะ อู้หอกคู่ด้วย อันนึงก็ ตีนไปด้วย <laughs> เอาขาไปด้วยเอาลอยเลยครับจังหวะนี้เอาแล้วไง นี่อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละเท่แล้ว นะ ต่ำๆลงมาอีกนิดนึง <laughs> แต่ตรงไหนกลายเป็นลำมวยแล้ว <laughs> ยังไม่จบครับ <laughs> ยังไม่จบ เอา <laughs> คงจะฟินนะ โอ้จังไรขึ้นนะครับผม อันนี้คืออะไร โอ้ย โอ้โห มันล่อเป้าไว้ทุกคน ล่อเป้าอ่ะ เอางี้ นอนลงไปนอนลงไปเลย นะ นอนลงไปเลยนอนลงไปเลยนะนอนลง นอนไปเลยเนี่ยนอนเฉยเอา <laughs> เอาหัวลงทำไมเพื่อน เอาหัวลงทำไม อีกมือหนึ่งอีกมือหนึ่ง อีกมือหนึ่งจับหัว อีกมือหนึ่งจับหัวโอ้ยนอนหลับ พักผ่อน <laughs> อย่าลืมเอามือของคุณ <laughs> โอ้ยครับ <coughs> อย่างนี้มันคงไม่มีใครดูออกหรอกมั้งเนาะ นี่ เดเป้ามาก็จัดให้ เอาเฮ้ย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 นี่ perfect shot โอ้ย โอ้โห ก็ดีนะ ถือว่าผ่านแล้วมีปืนหรือเปล่าวะ โอ้โหปืนมาอุ้ยมันคู่เลย โอ้โห ปืนหรือจะไปสู้ไม้สู้เหล็กดี ครับผม กลมๆต่ำๆจะไปทุบจะโพเดียมเลยเนี่ย อันนี้ คือจะพูดยังไงเดียว อันนี้เราจะเอา หัวเสนอหน้าไปก่อน เอาเสนอหน้าไปก่อน <laughs> <laughs> มาดูภาพกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันจะเป็นยังไง อึ๊บดมไหม <laughs> ดมจริงด้วย <laughs> โอ้ยมีธนูด้วยป่ะลองธนูแล้วกัน ลองธนูหน่อยแล้วกัน ง่วงละง่วงง่วงง่วง ง่วง ไปไป อึ๊บ โอ้ เอาลงมา ยืดลงมานั่นแหละ นี่ลอยเลยเนี่ย <laughs> ยอดมนุษย์ไปจัดไป ฮะ โอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ปิด <laughs> ยังไม่จบอีกเอา ไม่เอานะเกรงใจ ไม่ดีละเกรงใจ ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้นี่ โชว์ดาบ เอ็นโยกทำไมล่ะเนี่ย นี่ปิดไข่ตัวเองไว้ ให้รู้ว่าไข่ตัวเองนั้นสำคัญแค่ไหน นะครับ แล้วมันเอาจริงเอาจังลองดูดีกว่า เราจะไม่ชนะมันนะเนี่ย ยากเย็นอะไรขนาดนี้มาไป ลุย โอ้พอแล้ว ปิดคลิปไป ก็ใครข้องใจหรืออะไรยังไงครับอย่าลืมไปโหลดเล่นกันนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป